ยี่เซียวนางออกไปไหนกันนะ นี่ก็ใกล้จะเลยเวลาอาหารกลางวันแล้ว ทำไมนางถึงยังไม่กลับ นายน้อยฉิน ท่านยังรอคุณหนูอยู่หรือขอรับ ท่านควรหาอะไรทานก่อน อาจมีอะไรบางอย่างทำให้คุณหนูล่าช้า ขอบคุณ นางคงจะไม่ได้ มีคนส่งจดหมายพร้อมคำสั่งสายตรวจมาให้ข้า นี่มันข้อความจากยี่เซียว หรือว่ายี่เซียวจะตกอยู่ในอันตราย คิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะยังพอมีฝีมืออยู่บ้าง อยากรู้จังว่าเจ้าจะทนได้นานแค่ไหน กับการรับการโจมตีของข้า ตอนนี้คนของข้ายังพอมีแรงเหลือที่จะเล่นสนุกกับเจ้าอยู่นะ และยังมีวิธีอีกมากมาย ที่หากเจ้าจะคิดหนีก็ไม่มีทางหนีไปได้ซันเหนียง ยี่เซียว ตอนนี้พลังของเจ้าถูกปิดผนึกไว้เรียบร้อยแล้ว แค่เจ้ายอมเชื่อฟังและยอมทำตามข้า สันเหนียง ปล่อยเซียวเอ๋อไปเถอะ เรื่องราวความแค้นของพวกเราไม่เกี่ยวข้องกับเซียวเอ๋อไฉซื่อ ข้าหานางผู้หญิงคนนั้นไม่เจอ ข้าก็ออกจากเรื่องพวกนี้ไม่ได้ แต่ตอนนี้ลูกสาวของนางอยู่ต่อหน้าข้า ถึงจะทำแม่ไม่ได้ แต่ลูกก็ยังมี เจ้าจะทำอะไร อยากรู้นัก หากใบหน้าสวยๆของเจ้ามีรอยขีดสักรอยสองรอย ชิ ข้าเห็นหน้าของเจ้าทีไร ข้าก็อดนึกถึงหน้าแม่ของเจ้าไม่ได้ ท่านหญิง งดงามถึงเพียงนี้ คงจะมีชายหนุ่มที่มาชอบเจ้าหลายคนเลยสินะ แต่ถ้าเหล่าคนที่ชอบเจ้ามาเห็นใบหน้าอันน่ารังเกียจของเจ้าแล้วก็ พวกเขาจะยังคงชอบเจ้าเหมือนเดิมอยู่หรือไม่ เกิดอะไรขึ้นนะ ถ้ามีรอยแผลเป็นที่น่าขยะแขยงบนใบหน้าของเจ้า ข้าหวังว่ามันคงจะ นี่เจ้า บอกลาใบหน้าที่งดงามของเจ้าได้เลย เซินเหนียง มันเป็นความผิดของข้าตั้งแต่แรก โปรดไว้ชีวิตเซียวเอ๋อด้วย หยุดนะเซินเหนียงเซินเหนียงหยุด <laughs> มีความสุขจริงๆเซินเหนียง ยิ่งดูก็ยิ่งน่าสงสาร ดี ดูท่าทางน่าสงสารนั่นสิ มันทำให้ข้ารู้สึกทนดูไม่ได้เลยแฮะ แต่นั่นยังไม่ใช่การแสดงที่แท้จริง มาเล่นกันอีกเถอะ พานางไปที่ห้องของข้า ขอรับท่านหญิง ข้าอยากให้นางสนุกกับความเจ็บปวดมากกว่านี้ ยี่เซียว อะไรกัน นั่นมันอะไร นี่มัน ท่านหญิงระวัง เป็นกระบี่ที่แข็งแกร่งอะไรเช่นนี้ ยี่เซียว ข้าขอโทษ ฉินหยุน ข้ามาช้าไป